สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ Ford Talk ประจำเดือนกรกฎาคมสำหรับในเดือนนี้นะครับเรามีข้อมูลที่น่าสนใจมากมาย มาเล่าให้ทุกท่านฟังครับ จากการที่ Ford มีการติดตามดูแลลูกค้าอย่างใกล้ชิดนะครับเราทราบว่ามีลูกค้ากลุ่มหนึ่งเนี่ยมีความกังวลใจเกี่ยวกับคราบน้ำมันเครื่องที่บริเวณฝาครอบหน้าเครื่อง เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้านะครับ Ford จึงตัดสินใจประกาศขยายการรับประกันเกี่ยวกับคราบน้ำมันที่บริเวณฝาครอบหน้าเครื่องของลูกค้าที่เป็นเจ้าของรถยนต์ Ford Ranger และ Ford Everest ที่ติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร ทั้งเทอร์โบเดี่ยวและเทอร์โบคู่ทุกรุ่นนะครับโดยการขยายการรับประกันนี้นะครับเป็นไปตามเงื่อนไขการรับประกันเพิ่มขึ้นเป็น 5 ปีนะครับไม่จำกัดระยะทางนับตั้งแต่วันที่เริ่มรับประกันรถใหม่นะครับสำหรับลูกค้าที่ได้รับสิทธิ์การขยายการรับประกันนะครับเรากำลังส่งจดหมายแจ้งให้ลูกค้าทุกท่านทราบการตัดสินใจขยายการรับประกันครั้งนี้นะครับมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความพึงพอใจสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าของเราหากท่านยังมีความกังวลใจนะครับสามารถติดต่อศูนย์บริการที่ท่านสะดวกเพื่อนำรถเข้ารับบริการตรวจเช็คได้เลยครับ ฟอร์ดตระหนักถึงความสำคัญในการทำงานเพื่อยกระดับประสบการณ์ลูกค้าให้ดียิ่งยิ่งขึ้นครับเราสร้างความมั่นใจส่งมอบสินค้าและการบริการที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าของเรามุ่งเน้นการสร้างความพึงพอใจสูงสุดนะครับโดยเริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนี้ Ford มีข้อเสนอสุดพิเศษถือว่าเป็นแคมเปญสุดแรงแห่งปีนะครับด้วยการมอบการรับประกันเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังนานถึง 10 ปีหรือ 150,000 กิโลให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับที่ซื้อ Ford Everest Ford Ranger Raptor และ Ford Ranger ที่ติดตั้งเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรทั้งเทอร์โบเดี่ยวและเทอร์โบคู่ทุกคันโดยแคมเปญนี้นะครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมถึงวันที่ 30 กันยายน 2563 ครับในการรับประกันเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังนี้นะครับจะครอบคลุมถึงชิ้นส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องกับระบบส่งกำลังโดยเริ่มตั้งแต่เครื่องยนต์ เกียร์เพลาขับเฟืองท้ายซึ่งทั้งหมดนี้นะครับเปรียบเสมือนหัวใจเป็นชิ้นส่วนหลักในการขับเคลื่อนรถยนต์โดยที่ท่านลูกค้าสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากในเว็บไซต์ของ Ford นะครับครั้งนี้นะครับนับเป็นครั้งแรกที่ Ford ได้มอบการรับประกันเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังนานถึง 10 ปีจากโรงงานนะครับให้แก่ลูกค้าที่ซื้อรถยนต์ใหม่ 2.0 ลิตรทุกคันเรามีความเชื่อมั่นครับสร้างความอุ่นใจให้กับลูกค้าในระยะยาวนะครับ นอกจากนี้นะครับเรายังมีแคมเปญพิเศษสำหรับลูกค้าที่ใช้ Ford Ranger Raptor ในปัจจุบัน หากท่านนะครับแนะนำให้เพื่อนของท่านเนี่ยมาซื้อ Ranger Raptor ใหม่ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมถึง 30 กันยายน ท่านสามารถเลือกรับการขยายการรับประกันเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังรถ Ranger Raptor ของท่านนะครับให้เป็น 10 ปีหรือ 150,000 กิโลนะครับหรือนะครับเลือกรับ Service Voucher มูลค่า 15,000 บาท พิเศษนะครับสำหรับเพื่อนของท่านเนี่ยที่ซื้อ Ranger Raptor ใหม่ก็จะได้รับบัตรน้ำมันมูลค่า 5,000 บาทเพิ่มเติมครับผมขอเชิญชวนนะครับท่านลูกค้า Ford Ranger Raptor ทุกท่านแนะนำเพื่อนญาติคนใกล้ชิดมาซื้อรถ Ranger Raptor ใหม่นอกจากเพื่อนของท่านนะครับจะได้รถดีๆสมใจแล้วเนี่ยรถของท่านเองยังได้รับสิทธิพิเศษอีกด้วยครับ สำหรับในช่วงโควิด -19 นะครับหลายๆท่านคงมองถึง New Normal การใช้ชีวิตที่เปลี่ยนไป Ford เราเองก็เช่นเดียวกันครับเรามีการปรับการทำงานเพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการและความปลอดภัยของลูกค้ามากยิ่งขึ้นเรามีการกำหนดให้มีการทำความสะอาดฆ่าเชื้อรถโดยเฉพาะบริเวณที่มีการสัมผัสบ่อยๆนะครับทำความสะอาดโชว์รูมอย่างสม่ำเสมอซึ่งรวมไปถึงการใช้อุปกรณ์ป้องกันต่างๆพนักงานมีการสวมใส่หน้ากากรักษาระยะห่างเพื่อให้ลูกค้าทุกท่านเนี่ยนะครับมั่นใจมากยิ่งขึ้นที่เข้ามาในโชว์รูมและศูนย์บริการของเราเรามีการกำหนดมาตรฐานรูปแบบใหม่นะครับคือรถทุกคันจะได้รับการทำความสะอาดฆ่าเชื้อทำให้ลูกค้าทุกท่านเนี่ยนะครับมีความมั่นใจและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับหรือถ้าหากลูกค้าไม่สะดวกในการนำรถเข้ารับบริการ Ford มีการบริการแบบส่งตรงถึงบ้านไม่ว่าจะเป็นการส่งรถทดลองขับนะครับหรือการส่งมอบรถยนต์ใหม่ให้ถึงที่บ้านหรือการให้บริการถึงบ้านโดยหน่วยงานที่เราเรียกว่า Mobile Service รถทุกคันนะครับที่ส่งมอบให้ลูกค้าถึงที่บ้านจะมีการทำความสะอาดฆ่าเชื้อก่อนการส่งมอบท่านสามารถติดต่อโชว์รูมและศูนย์บริการเพื่อใช้บริการตามที่ท่านสะดวกทั่วประเทศครับแนวโน้มในการเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นซึ่งในขณะเดียวกันนะครับโควิด -19 ก็มีผลกระทบกับเศรษฐกิจโดยตรง ฟอร์ดเข้าใจดีครับถึงความต้องการของลูกค้าจัดทำแคมเปญดีๆโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ข้าราชการและบุคลากรทางการแพทย์ที่ทำงานอย่างหนักในช่วงเวลาที่ผ่านมาด้วยข้อเสนอพิเศษครับซื้อรถวันนี้เริ่มผ่อนปีหน้าเมื่อจัดไฟแนนซ์ผ่านธนาคารธนชาตครับและสำหรับลูกค้าทั่วๆไปนะครับก็สามารถใช้แคมเปญซื้อวันนี้เริ่มผ่อน 90 วันข้างหน้าได้ครับพร้อมส่วนลดและดอกเบี้ยพิเศษเมื่อจัดไฟแนนซ์ผ่าน Ford Leasing ครับ Ford ยังมีกิจกรรมดีๆเพื่อสังคมอย่างต่อเนื่องเริ่มตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมา Ford มีการริเริ่มโครงการ Donation Match โดยการระดมทุนจากการบริจาคของพนักงาน Ford ทั่วโลกร่วมกับการบริจาคทุนส่วนตัวของมิสเตอร์บิลฟอร์ดนำเงินไปช่วยเหลือองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรใน 20 ประเทศทั่วโลกสำหรับในประเทศไทยนะครับ Ford ได้ใช้เงินจำนวนนี้ทำงานร่วมกับสมาคมพัฒนาประชากรและชุมชนหรือที่เราเรียกว่า PDA นะครับเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการจ้างงานในจังหวัดขอนแก่นโดย PDA นะครับได้นำเงินทุนเหล่านี้ไปช่วยเหลือชาวบ้านกว่า 50 ครอบครัว ให้มีความสามารถในการเย็บหน้ากากอนามัยให้มีรายได้จุนเจือครอบครัวโดยปัจจุบันนะครับชาวบ้านสามารถเย็บหน้ากากได้แล้วกว่า 6,000 ชิ้นส่งมอบให้กับ PDA เพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับหน่วยงานต่างๆเช่นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ทำงานณจุดคัดกรองและควบคุมโรคในเขตจังหวัดขอนแก่นมหาสารคามบุรีรัมย์และนำหน้ากากอีกส่วนหนึ่งนะครับไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านในชุมชนที่ขาดแคลนอีกด้วยครับ สำหรับในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับจะมีการจัดงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 41 ครับที่เลื่อนมาจากปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมาแม้ว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ยนะครับจะดีขึ้นภาครัฐมีการผ่อนปลนมากยิ่งขึ้นแต่มาตรการความใส่ใจของผู้จัดงานเนี่ยนะครับยังมีอยู่อย่างเข้มข้นครับมีการคัดกรองผู้เข้าร่วมงานดูแลทำความสะอาดและความปลอดภัยของงานตลอดเวลาครับสำหรับบูธฟอร์ดนะครับเราจะจัดให้มีจุดคัดกรองการเข้าเยี่ยมชมบูธมีการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันไทยชนะการจัดระยะห่างทางสังคมรักษาความสะอาดภายในบูธทำความสะอาดจุดที่มีการสัมผัสอย่างสม่ำเสมอนะครับรถที่เข้ามาแสดงเนี่ยนะครับเราจะมีการจัดทำความสะอาดดูแลพนักงานทุกคนนะครับให้สวมใส่หน้ากากอนามัยและหน้ากากป้องกันใบหน้าเรามีความมั่นใจครับและมีความพร้อมในการเข้าร่วมงานมอเตอร์โชว์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในงานนี้นะครับฟอร์ดจะมีการจัดแสดงรถหลากหลายรุ่นเลยนะครับมีข้อเสนอที่เร้าใจเป็นโอกาสดีนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการหารถยนต์ใหม่มางานมอเตอร์โชว์อย่าลืมแวะชมบูธฟอร์ดนะครับถึงแม้ว่าปัจจุบันนะครับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัสในประเทศไทยจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้น แต่เราก็ยังคงต้องระวังนะครับดูแลรักษาสุขภาพของตนเองและบุคคลในครอบครัวฟอร์ดพร้อมสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าครอบครัวฟอร์ดของเราทุกคนด้วยการมอบการบริการที่ใส่ใจในทุกรายละเอียดให้ครอบครัวของเราทุกคนอุ่นใจไร้กังวลเพราะเราจะอยู่เคียงข้างทุกการเดินทางของคุณครับ